อนแล้วแสบตรงที่หน้าอกข้างซ้าย
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอาการจี๊ดแทงเหมือนเข็มแทงเราเลยค่ะ
อืม
แล้วคุณหมอก็ บอกว่า ตรงตรงที่หน้าอกว่ามีก้อนแล้วก้อนโตเป็นหัวนมบุ๋มลงไปนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ข้างในก็เป็นก้อนแข็งคือเราไปไปสองโรงพยาบาลเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเดียวด้วย
ไม่ค่ะแล้วคุณหมอก็พูดเหมือนเหมือนกันต้องรีบผ่าตัดต้องรีบไปเจาะตรวจต้องรีบผ่าตัด
เหมือนกันเลย อืม ค่ะ
นานไม่ได้ลูกชายแนะนำว่าคุณแม่ ให้รับประทาน แคปซูล
ก็คือเป็นงานวิจัยของท่านอาจารย์
ค่ะเป็นงานวิจัยของท่านอาจารย์
อาจารย์พิเชษฐ์นะคะ
ค่ะไอ้ที่แสบๆนี่มันหยุดไอ้รอยเจาะแห้งไป
อืม
แล้วก็ดูยุบเร็ว
อ๋อ
แต่คุณหมอก็ยังยืนวันยืนยันว่าให้ผ่าตัดพอคุยไปคุยมาคุณหมอก็แล้วแต่คุณตัดสินใจด้วยตัวคุณเองเราก็ตัดสินใจด้วยตัวเราเองว่าเราอยากจะมาทดลองใช้
อืม
แคปซูลของท่านอาจารย์พิเชษฐ์
รูปทรงของ เต้านมก็
คือยังไม่ปกตินักเท่าไหร่แต่ก็ยัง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 ดีกว่าเดิมแล้วก็นิ่มลง
อืม
แล้วก็ หัวนมเนี่ยเราจับติดมา
เป็นรูปทรงปกติแล้ว
ค่ะ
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 ภายในระยะเวลา
ตอนนี้ก็สิบสองสัปดาห์แล้วนะสี่เดือน
คือล่าสุดได้ข่าวว่าก็คือกลับไปตรวจ
ที่
เอ่อ
ที่ต่างประเทศอะค่ะ
ที่ต่างประเทศแล้วปรากฏว่าค่า
ค่ะ
ซี เอ หนึ่งห้าสาม ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่พบเซลล์มะเร็งแล้วเหรอคะ
คุณหมอก็ดีใจด้วยแสดงความดีใจด้วยก็ดีใจนะคะดีใจ
ที่ไม่ต้องผ่าตัดแล้วอย่างแรก
ที่ไม่ต้องผ่าตัด
ค่ะ
นะคะภูมิใจที่เราได้รู้จักท่านอาจารย์
ค่ะ
ที่แนะนำที่ ได้ให้ใช้ตัวนี้ขอบคุณ มากๆเลยค่ะ
ค่ะ